ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ครับผมวันนี้นะฮะเป็นวันที่ สิบหก เมษายนครับผม เอาปรบมือดิรอยเฮียอะไรอะตามวันที่ต้องลงคลิปนี้เนี่ยเป็นวันที่ สิบหก นะครับผมแต่ว่าวันที่อัดคลิปนี้จริงๆเนี่ยคือวันที่ เก้า นะครับผมเพราะว่าผมมีการ stack คลิปดองคลิปไว้นั่นเองนี่ครับเพื่อที่มันจะได้แบบสบายใจนะฮะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ สิบหก แล้วกันนะครับผมซึ่งวันที่ สิบหกนี่ครับบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นวันธรรมดานะครับผมสำหรับผมมันก็ มันก็เกือบจะธรรมดานะเออเผอิญมันเป็นวันเกิดผมพอดีก็ระหว่างที่น้องๆเนี่ยกำลังพิมพ์อวยพรอะไรต่างๆนานามาให้ผมเนี่ยนะฮะคือตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่บ้านได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเกือบสองอาทิตย์ห้องเราก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่มีชั้นวางของนะฮะอันนี้เป็นที่วางกันดั้มอันนี้เป็นที่วางนาฬิกาอีกแล้วเนี่ยผมแต่ข้างบนเนี่ยจะเป็นแค่กล่องนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกหนังสือพวก artwork นะครับหนังสือไว้อ่านแล้วก็ตลับ Nintendo Switch แล้วก็ตัวเครื่อง Nintendo Switch นั่นเองส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องเก็บรองเท้านะฮะโซนทำงานเรายังคงเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็โซนนี้ฮะโอ้โหนี่กำลังรกเลยนะครับผมนี่ของเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะฮะเพิ่งจะทำเสร็จสิ้นนี่นะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นที่แขวนพวกกระเป๋าพวกเสื้อแจ็คเก็ตอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็พวกโต๊ะพวกถังขยะอะไรซื้อมาโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฮะโต๊ะทำกันดงกันดั้มผม <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรรกเลยบอกไว้เท่านั้นพอนะฮะสาระสำคัญคลิปนี้ไม่ใช่ตรงนั้นนะครับสาระสำคัญคือวันนี้เป็นวันเกิดเราจะทำอะไรวันเกิดดีล่ะฮะเออเราอยู่บ้านเงาๆนะครับผมจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เตรียมไว้สักทีเดียวหรอกนะครับจริงๆก็กะจะทำไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยที่พะเยาอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วมั้งว่าอะไรเนี่ยผมว่าปกคลิปมันบอกอยู่แล้วมั้งเออนะครับผมเราจะมาย้อมสีผมกันอีกรอบหนึ่งฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมจะย้อมเป็นสีม่วงนะครับผมเป็นสีม่วงขาวๆหน่อยอย่างแรกเลยนะครับผมเป็นตัวกัดสีผมนะครับนี่แต่ว่าครับเราจะใช้ถึงสองตัวด้วยกันครับผมซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะทำเสร็จในวันเดียวแน่นอนนะครับผมเพราะมันต้องกินมาหลายเยอะมากๆแน่นะฮะและตัวต่อไปนะครับผมก็คือตัวย้อมผมของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับผมซึ่งสีก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็มีตัวเม็ดบำรุงนะฮะไอตัวนี้นี่เอาไว้สำหรับแบบบำรุงผมเสียนะครับเพราะว่าผมเราเสียแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยโหมันกัดสีผมยับเลยนะครับผมคราวแล้วกัดไปทีนี้ผมผมนี่นึกว่าแบบไม้กวาดอะไอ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 ตัวอ่าที่เอาไว้ใส่ผงเอาไว้กวนอะไรเนี่ยผมลืมมามาจากพะเยานะครับผมก็เลยต้องใช้สิ่งอื่นทดแทนนะครับและอีกอันนึงก็คือช้อน <laughs> ช้อนที่แบบแถมมากับเซเว่นเลยไหนๆก็ใช้แล้วทิ้งแล้วนะครับแล้วก็เอามาใช้มันเกิดประโยชน์หน่อยแล้วกัน อย่างแรกที่เขาจะมีมาให้ก็คือนี่เป็นตัวน้ำยาส่วนต่อมานะฮะก็จะเป็นตัวผงนะครับผมเราจะต้องเอาเจ้าสองตัวนี้เนี่ยมาผสมกันอ่ะก็เทลงมาฮะ แนะนำว่าควรจะเทให้หมด คือกลิ่นมันเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะน่ารักนิดนึง อ่ะ อย่างต่อมานะครับ ตัวผงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะทำให้สีผมแล้วเนี่ยมันสว่างนั่นเอง ก็น้องๆพี่ๆที่ทำอะไรแบบนี้ที่บ้านเนี่ยนะฮะผมแนะนำว่าอย่าให้มันเข้าหน้าเข้าตาจะดีที่สุดนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายต่อเราได้ โฟกัสสิลูกพ่อแอบโอเคนี่นะครับผมมันก็จะเป็นผงๆขั้นตอนต่อจากนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับคนให้เข้ากันนะครับผมนะก็ถ้าเราใช้ช้อนคนแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมเอาช้อนไปทิ้งด้วยนะฮะอย่าไปล้างแล้วแดกต่อนะเนี่ยดูดิฮะเนื้อมันจะแบบละเอียดเลยนะครับสวยงามก็สิ่งที่ผมจะต้องทำหลังจากนี้ก็คือไปสระผมนะครับผมแล้วก็เช็ดผมให้มันพอหมาดๆนะฮะแล้วก็ลงเจ้าตัวนี้ได้เลยครับผม แม่ ระหว่างกำลังสระผมนี่เสื้อเผอิญเปียกนะครับผมเออแล้วลืมไปนะครับอย่างหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนะครับก็คือวัสลีนนะครับผมเอาไว้ทาตามพวกแบบขอบๆนะครับที่ตัวสีตัวน้ำยากัดเนี่ยมันอาจจะไปโดนได้นะครับแล้วก็อาจจะสร้างอาการแสบ จริงๆนี่กูควรไปทำหน้ากระจกนะไม่ใช่หน้ากล้องไอสัตว์แม่งเฮียรู้สึกทำแล้วโคตรลำบากเลยทำสองมือนี่แหละทั่วถึงดีฮะจุ่มเข้าไปอย่างนี้เลยเอ้ย แล้วก็ ปาดขยำ <laughs> มันจะเห็นว่าในกล้องอ่ะ หลังจากที่ผมลงไอ้ตัวน้ำยากัดไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะเพื่อนๆดูสีผมผมทีครับผม โอ้ตอนนี้ได้กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าไปแล้วนะครับคือสีมันออกไวมากเนี่ยครับผมแล้วผมต้องอยู่อย่างนี้ประมาณสองชั่วโมงนะครับผมซึ่งทางที่ดีที่ผมแนะนำเนี่ยนะฮะเราควรจะมีถุงนะเพื่อครอบหัวไว้นะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ มาตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็ กัดสีรอบแรกเสร็จแล้วก็คือโอ้โหสีนี่ออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะความเท่ากันเนี่ยก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ดูในกล้องมันก็ดูเท่ากันปกตินะเออก็ค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ขออนุญาตไปหลับก่อนนะฮะ เอ้ย ยังไม่ได้ล้างเลยวันนี้นะครับมาทำต่อกันดีกว่านะครับขั้นตอนก็เหมือนเมื่อวานเลยนะครับทำเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับผมแต่ว่าขออนุญาตเว้นวันหน่อยนะครับผมคือสงสารผมกูมากเนี่ยไม่ใช่ผมนี่นะผมกูเนี่ยนะครับผมคือให้มันได้พักหน่อยโอเคเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์มาทำต่อแป๊บ ตอนนี้นะฮะเราก็กัดสีผมรอบที่สองสำเร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆจะสังเกตว่าสีเนี่ยมันจะสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับผมมันก็จะเป็นสีบอลนี่แหละนะครับแต่ว่ามันจะมีความสว่างที่แบบว่าคืออีกหน่อยก็ขาวแล้วอะเออนะครับเพื่อนๆลอง ดูสองหน้าจอนะครับผมจะเห็นถึงความต่างอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งด้วยความที่สีมันสว่างมากขนาดนี้มันทำให้หน้าผมหมองไปเลยเนี่ยดูดิเออขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้ายนี่ครับผมนั่นก็คือการลงสีม่วงนั่นเองนะครับผมเราจะมาลุ้นกันนะว่ามันจะเป็นสีม่วงให้ผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ม่วงเนี่ยมันจะน้ำตาลเลยนะครับผมคือผมเลยต้องกัดไอ้เชี่ยนี่สองรอบไงมันจะต้องทำให้สีเนี่ยมันสว่างให้มันแบบที่สุดอะเออมันถึงจะลงติดสีนี้ได้เป็นความตื่นเต้นนะฮะซึ่งก็จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่ะหลังจากที่ผมสระผมแล้วนะครับผมนี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับนั่นก็คือการลงสีสีกูอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนี่นะครับผมแหมหาตั้งนานนะฮะซึ่งสีที่เราจะมาย้อมกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือสีพาสเทลประกายม่วงอ่อนนะครับผมโอ้โหชื่อสีนี่แบบว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวที่ให้เราย้อมอยู่ถึงหนึ่ง สองนะครับผมเฮ้ยมันดูขวดเล็กแฮะเฮ้ยมีแค่นี้จริงอ่ะโอ้มีนี่ด้วยนะครับผมไอ้นี่คืออะไรเอ่ยอ่า repair อ๋อนะครับปกป้องผมทำสีเยสเคแล้วสรุปคือกูต้องใช้ตอนไหนแล้วเนี่ยอ๋อเขามีถุงมือแถมมาให้ด้วยขั้นตอนแรกนะครับสวมถุงมือนะครับขั้นตอนที่สองนะครับผสมครีมสีในหลอดอ้าว คือเขาให้เทสีในนี้นะฮะอย่างนี้นะครับผมไอ้เหี้ยแล้วกูเตรียมมาทำไมเนี่ยโอ้สามเขย่าให้เข้ากัน สามสิบถึงหกสิบ ครั้งสี่บีบเนื้อครีมอ๋อโอเคสรุปมันก็คือเหมือนกันอยู่ดีนะหลังจากนั้นก็พอทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีหลังจากนั้นก็ให้ล้างออกได้สะอาดตามด้วยเจ้านี่นะครับผมอ๋อซึ่งสีที่เราจะมาย้อมกันในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสีสูตรนมนะครับผมคือมันจะไม่ค่อยทำลายเส้นผมมากนะครับผมมันก็เลยราคาแพงนิดนึงนะแต่ว่าเอ่อคือผมกัดมาสองรอบแล้วนะครับถ้ารวมที่พะเยาก็กัดสามนะครับผ่านการทำสีมาเยอะนะครับผมถ้ากูจะลงสีแล้วให้มันทำลายเส้นผมกูอีกเนี่ยกูว่ากูต้องโกนหัวแน่นะครับผมผมก็เลยต้องยอมเจ็บตัวนิดนึงจัดไปผมก็จะทำเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็คือการเททุกอย่างลงในนี้นะครับผมคือไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะมีอะไรพิเศษไงเออนะครับผมคือขวดอันนี้นี่เขาแบบตั้งใจทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วก็ใช้ถุงมืออยู่ดีอะผมว่าการที่คนใส่ไอ้นี่ไปเลยแล้วก็เอาถุงมือป้ายๆแล้วก็ปาดๆเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่าเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าสีของผมเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีม่วงจริงไหมนี่เพื่อนๆลองดูตรงกล่องนะนี่นะครับผมอันนี้เขาจะบอกว่าถ้าเราผมสีอะไรเราจะได้ผลลัพธ์ยังไงถ้าข้างบนสุดเลยเนี่ยถ้าผมเราสีน้ำตาลนะครับเราก็จะได้สีน้ำตาลเว้ยเออถ้าเราเป็นทองเออแต่ว่าเป็นทองไม่มากนะครับผมยังบลอนด์ไม่มากเนี่ยมันก็จะได้สีน้ำตาลทันทีเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นอันสุดท้ายนะครับถ้ามันเป็นแบบสีสว่างจัดๆแบบนี้เราถึงจะได้สีม่วงที่เราต้องการนะครับผมซึ่งสีผมเนี่ย เพื่อนว่ามันจะได้ไหมเออนี่ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับผมว่าเราจะได้สีม่วงตามที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าจะได้สีน้ำตาล โอ้ หอมมากฮะโอ้นะครับผมเป็น <laughs> น้ำยาย้อมผมที่หอมที่สุดเท่าที่ผมเคยดมมาเลยนะเนี่ย แม่นะครับผมหลังจากที่โอ้โหเราอดทนนะฮะนั่งโดยที่แบบมีอะไรครอบหัวมาตั้งสามวันตอนนี้เนี่ยมันก็เสร็จสักทีนะครับผมกับการย้อมผมสีม่วงของผมนะครับผมซึ่งเอาตรงๆนะมันเป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะแบบนี้คือผมอยากให้มันสว่างแบบนี้แหละเนี่ยผมคือไม่ได้อยากได้ม่วงจ๋าๆนะครับผมแต่ว่าอยากได้ม่วงที่มันแบบออกบลอนๆหน่อยนะครับผมซึ่งผมก็เลยแบบลงทุนกัดแม่งสองรอบเลยนะครับเอาให้แม่งขาวเลยนะครับผมซึ่งโอ้โหเพื่อนๆดูสิฮะโอ้นะครับผมสีนี่จัดว่าเด็ดเลยนะแต่ว่าหัวมันจะฟูๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเสียนะครับแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเป่าผมมาด้วยนะครับผมคือโอ้โหสีค่อนข้างโอเคเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ เออนะครับผมก็น่าจะเท่ากันทั้งหัวมั้งครับไม่ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าจะเท่ากันแล้วกัน เป็นไงกันบ้างนะครับชอบหรือเปล่าครับผมสีผมเนี่ยนะครับผมส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับผมและอย่าลืม พิมพ์อวยพรวันเกิดผมด้วยนะครับผมปีนี้ผมอายุครบ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับผมใครเรียกผิดเรียกถูกยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมพี่บางคนเป็นพี่ผมแต่ว่าเรียกผมพี่อย่างเงี้ยเออนะครับผมเพราะเอิญหน้าผมมันอาจจะแบบเออดูมีอายุนิดนึงนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นคลิปที่ผมถ่ายทำกันถึงสามวันเต็มอ่ะคือเป็นครั้งแรกที่สามารถย้อมสีอะไรแบบนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับผมเพราะปกตินี่สีทองเนี่ยไม่เคยทำให้มันบลอนด์ได้สักทีนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นทองเหลืองอ่ะทองส้มอะไรแบบนั้นนะครับผมนั่นคือสุดๆแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจริงจังคลิปพวกนี้กับคลิปวันลืนนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผมหัวผมมันอาจจะยังทองอยู่นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังถ่ายทำคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจกันแล้วกันนะครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยเรื่อยๆผมก็จะผมสีนี้แล้วนะครับผมโคตรเฟี้ยวเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับตอนนี้นี่จะตีสี่อยู่แล้วนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้า